สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Toyota Vios 1.5e เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะผ้านิ่มมากๆเลยนะคะพวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กุญแจรีโมทนะคะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน E10 ได้ด้วยนะ ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสภาพสวยนะคะ ประหยัดน้ำมันนะ หาอะไหล่ซ่อมง่ายนะ ผ่อนสบายๆเดือนละ 5,000 บาทนะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ มีสปอยเลอร์หลังด้วยนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังด้วยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 5,000 บาทเองค่ะ ได้รถสภาพสวยๆไปใช้ด้วยนะคะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ Toyota Vios 1.5e เกียร์ออโต้ปี 2010 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ